สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศูนย์หนึ่งสอง Thailand นะคะ วันนี้อยากจะพาทุกคนมาแนะนำให้รู้จักมหาวิทยาลัยชื่อดังกลางกรุงลอนดอน ก็คือ KING'S COLLEGE LONDON นั่นเองค่ะ ใครสนใจเรียนต่อมหาวิทยาลัยนี้ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนั้น KING'S COLLEGE LONDON เป็นสถาบันติดอันดับ หนึ่งในสิบ ของสหราชอาณาจักร และอยู่ใจกลางกรุงลอนดอนด้วยค่ะ สะดวกมากๆเลย รู้ไหมคะว่า KING'S College เป็นสถาบันการศึกษาที่เก่าแก่เป็นอันดับ สี่ ของประเทศอังกฤษ อีกทั้งมหาวิทยาลัยนี้ยังเป็นสมาชิกของ Russell Group ด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยนี้ค่อนข้างมีชื่อเสียงหลายคณะด้วยกัน เช่น กฎหมาย วิทยาศาสตร์ Humanities หรือ Social Science เช่น International Affairs ค่ะ สนใจเรียนตรีโทเอกต่อ ยินดีให้คำปรึกษาพร้อมช่วยเหลือด้านเอกสารวีซ่าติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook ไอ จี ชื่อเดียวกันนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง Thailand วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ